คุณปาร์คบอกว่ามีประสบการณ์หนึ่งเจอด้วยตัวเองครับเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นที่รีสอร์ทหนึ่งในจังหวัดระยองเมื่อสัก สามสี่ ปีที่ผ่านมาเรื่องที่บอกว่าต้องรีบย้ายออกนะครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรตอนนี้คุณหลังนะฮะไม่อยู่ข้ามคุณหลังไปคุณปาร์คอยู่กับเราที่นี่ครับสวัสดีครับปาร์ค
สวัสดีครับ
ครับคุณปาร์คตอนนี้โทรจากที่ไหนครับ
อ่าตอนนี้อยู่แถวดอนเมืองครับ
แถวดอนเมืองแล้วตอนนี้ติดตามฟัง The Shock อยู่กับใครครับ
อ่าตอนนี้ฟังอยู่บนรถครับจอดรถอยู่ครับ
บนรถแสดงว่าขับรถแท็กซี่
ไม่ได้ไม่ขับแท็กซี่ครับ
ขับรถอะไร
ขับรถส่วนบุคคลนี่แหละครับ
อ๋อพอดีผมเห็นว่ามันตีสองก็เลยเอ๊ะทำไมยังไม่เข้าบ้านไปทำอะไรมาครับเนี่ย
ก็วิ่งรถส่งอะไหล่อะไรอย่างเงี้ยแหละครับ
อ๋อวิ่งรถส่งอ่าส่งอะไรพวกรถยนต์มอเตอร์ไซค์
ใช่ครับ
อ๋อนะครับแล้วติดตามฟัง The Shock ผ่านทางช่องทางไหนครับ
อ่าโดยส่วนมากฟังแห้งครับ
ฟังแห้งนะแต่วันนี้เนี่ยมีโอกาสได้ฟังสดนะแล้วก็โทรมาเล่าด้วยกันนะนะครับถ้างั้นเล่าเรื่องนี้ให้พี่ฟังหน่อยครับปาร์คว่าประสบการณ์ที่น้องไปเจอมาเมื่อสัก
ใช่ ครับ ครับ
สามสี่ ปีที่ผ่านมาที่รีสอร์ทหนึ่งเนี่ยในจังหวัดระยองเนี่ยนะชื่อรีสอร์ทไม่ต้องบอกนะนะฮะน้องไปเจออะไรมาถึงขั้นที่ได้บอกว่าต้องรีบย้ายออกเลยครับ
ครับ ครับ ก็คือว่ามันก็เป็นอ่าสุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ไปเที่ยวกันไปกับแฟนครับแต่ว่า
ครับ ครับ
เราลืมดูปฏิทินไปว่ามันเป็นสัปดาห์ผลไม้
อืม
ในในช่วงนั้นครับเขามีงานแล้วทีนี้หาดแถวๆนั้นอ่ะมันก็จะเต็มเต็มหมดเลย
ครับ อืม
ผมไปถึงก็ประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆอะครับ
ครับ
ก็หาที่พักก็ ไม่มีห้องว่างเลยครับ
อืม
รีสอร์ทบังกะโลหรือว่าเข้าไปในซอยหรือว่า
ครับ
ห่างจากแถวหาดสักกิโลนึงครึ่งกิโลอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
ไม่มีเลยแต่พอ
ครับ
ปึ๊บไปถึงสุด สุดหาดปึ๊บออกซ้ายไปแค่ประมาณกิโลเดียว
อืม
มีที่พักว่างพอดี
ครับเออ
เป็นรี
ครับ
รีสอร์ทแบบว่า
อืม
ตกแต่งแบบว่า แบบว่าเหมือนบ้านการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมครับ
เป็นอ่ารีสอร์ทเป็นห้องห้องประมาณเจ็ดแปดห้องแล้วก็จะมีห้องชุดสำหรับเป็นครอบครอบครัวอยู่สองสามหลังอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ ครับ อืมอืม ครับ
มันมันก็ไม่ไม่ได้ใหญ่อะไรมากว่างหมดเลย
อ่า อืม
ว่างทุกห้องเลยครับ
ครับ
ไปได้ช่วงเย็นพอดีเลย
อืม
นะครับแล้วก็แล้วก็เก็บเสื้อผ้าเข้าห้องกัน
ครับ
ปกปกปกติแล้วก็มาดูพระอาทิตย์ตกมาถ่ายรูปตอนพระอาทิตย์ตกดินอะไรอย่างเงี้ยครับหาอะไรทาน
อืม ครับ อืมอืมอืม
เสร็จดึกๆมืดๆก็กลับเข้าห้องกัน
ครับ อืม
อาบน้ำนอนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็สภาพสภาพห้องก็จะเหมือนรีสอร์ททั่วๆไปอะครับเปิดประตูเข้าไปก็จะมีทีวีเครื่องนึง
อืม ครับ อืม
อ่ามีตู้เครื่องแป้ง
อืม
มีที่นอนเล็กๆที่นอนได้สองคนประมาณเนี้ยครับ
อืม ครับครับ
แล้วก็จะมีห้องน้ำเก่าๆ
อืม
สกปรกสกปรกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
เสร็จปุ๊บเราก็นอนปกติแล้ว
อืม
ทีนี้ก็คือว่าแฟนเนี่ยเขาจะเป็นคนกลัว
ครับ
เวลาไปนอนที่อื่นที่ไม่ใช่ห้องตัวเองอะครับเขาจะให้เปิดไฟที่หัวเตียงที่เป็นไฟโคมเล็กๆเหลืองๆอะครับ
อา อา ครับ อืมอืม
เปิดไว้แล้วก็
ครับ
ไฟห้องน้ำอะเปิดไว้
เออ
นะครับ พอนอนสักประมาณเคิมๆแล้วครับหลับแล้วเคิมๆแต่ว่ามันจะเหมือนว่าถ้าเกิดว่าในช่วงเคิมๆถ้าเกิดว่ามีเสียงอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับเราจะสามารถรู้สึกตัวได้อะครับ
ครับ อืม อืม
เสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นเสียงประตู
ครับ
ประตูห้องน้ำที่มันเหมือนโดนลมพัดอะครับ
อืม
มันมันก็จะมีเสียง
อืมอืม
แอด ค่อยๆแอดสอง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 แอดอะครับ
ครับ
เสร็จปุ๊บมันก็จะแง้มออกพอมันแง้มออกปุ๊บมันก็จะมีแสงที่ออกมาจากห้องน้ำที่เราเปิดเปิดไฟไว้
อืม ครับ
นะครับผมก็จะเริ่มรู้สึกตัวแล้ว
อืม
เสร็จปุ๊บ มันก็มีเสียงอีก
ครับ
ทีนี้แอดแบบยาวๆเลยแอ
เออ
ดเสร็จปุ๊บ แล้วมันก็จะมีเงาดำๆเงาดำๆค่อยๆคานศอกอะครับพี่
ครับ อืมอืม
ค่อยๆคานศอกออกมาจากในห้องน้ำอะครับ
ครับ
เสร็จปุ๊บตอนแรกผมก็นึกว่ามันจะเป็นเงาอะไรเฉยๆ
อืมอืม
แต่ทีนี้ผมก็พยายามตั้งใจมอง
อืม
ตั้งใจมองมันเป็นเหมือนเป็นผู้หญิงอะครับ
ครับ
ตัวเล็กๆตัวเล็กๆเสื้อผ้าแบบมอมๆอะครับเหมือนเพิ่งออกมาจากดินนะครับ
เออ อืม ครับ
เสื้อผ้ามอมๆแบบ เหมือนฝังดินมานานอารมณ์ประมาณอย่างเงี้ยครับพี่
อืมอืมอืมครับอืม
เสร็จปุ๊บพอเห็นเต็มๆตัว
อืม
ผมก็เปิดไฟเลย
ครับ
พยายามแบบเปิดไฟตรงหัวหัวเตียงปึ๊บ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 สว่างหมด
เออ ครับ
แล้วผมก็ไม่เห็นอะไรเลยผมก็
อืมอืม
ปลุกแฟนเสร็จแล้วก็
ครับ
ออกมาเลยครับตีสาม
อืม หืมเดี๋ยวนะออกมาออกมาตอนตีสามเลยอะครับ
ออกมาเลย ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวนะความตั้งใจเราตั้งใจว่าจะนอนแล้วตื่นแล้วก็ค่อยออกตอนตอนกลางวัน
ใช่ครับใช่ครับมันเป็นคืนของวันเสาร์ก็คือจะนอนคืนหนึ่งก็ตอนเช้าแล้วก็ไปเที่ยวต่อกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ อ๋อแต่นี่คือลุกมาแล้วก็ออกมาจากห้องตอนตีสามเลย
ออกเลยครับกลับกรุงเทพเลยครับ
เดี๋ยวนะตอนนั้นสถานการณ์มันมันมันวุ่นวายขนาดไหนอะปัก
มันวุ่นวายไหม
อืม
ตัวผมเองอ่ะ
ครับ
มันจะลุกลี้ ลุกลนหน่อยก็คือเหมือนแบบ
อ๋ออ๋ออ๋อ
จะทั้งกลัว
ครับ
ทั้งจะไม่กล้านอน
อ๋อ
ปลุกแฟนให้แฟนลุกขึ้นมา
ครับ
เปลี่ยนเสื้อผ้าเก็บของแฟนก็ถามไปไหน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 อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ ครับ อ๋ออ๋อ
ผมผมก็บอกว่า ไม่ต้องถามขึ้นรถมาก่อน
ครับอ๋อ
แล้วก็ขับยาวมาปึ๊บมาถึงชลบุรี
ครับ อืม
ก็แวะเซเว่น
ครับ
แล้วก็เหมือนซื้ออะไรกินแบบให้มันแบบหายตกใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เล่าให้กับแฟนฟังแฟนก็บอกว่าดีแล้วแหละที่เราไม่นอนต่อ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวนะ คำว่าดีแล้วเราไม่นอนต่อแล้วถามแฟนไหมว่าขณะที่เราอะเจอแฟนเขาเจอไหม
แฟนไม่เจอเลยครับไม่มีความรู้สึกอะไรเลยครับ
เหรอ อ๋อแฟนไม่ได้รู้สึกอะไรเลยอะฮะคือหลับ
หลับ ไม่รู้สึกเลยครับ
หลับสนิทเลยว่างั้นเถอะ
หลับสนิทเลยครับ
อืมอืมอืมนะครับสิ่งที่ที่ที่ปาร์คเจออธิบายลักษณะอีกทีนะครับเป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆอะครับแต่ว่า
อืม ตัวเล็กๆครับ
ไม่ใช่เด็ก ไม่ใช่เด็กวัยรุ่นนะครับแต่คือเหมือนเป็นผู้หญิงมีอายุ
อ่า ครับ
แต่ว่าเหมือนจะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆอะครับผมยาวๆหน่อยนึง
อืมอืมอืม ครับ
ยาวประมาณเลยบ่ามาหน่อยอะครับ
อ่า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 
แล้วก็ตัวจะมอมๆเหมือนฝังอยู่ในดินนะครับ
ครับ ครับ อืมอืม
เสื้อผ้าก็จะเปื้อนๆแล้วก็เป็นริ้วๆขาดๆเหมือนฝังดินมานานอารมณ์ประมาณอย่างนี้แหละครับ
ครับ อ่าอ่าในขณะที่เห็นตรงนั้นนะ
ครับ
สติสัมปชัญญะของเราครบไหมครับ
สติครบไหม ผมไม่รู้ว่าสติผมครบไหมผมรู้อย่างเดียวแค่ว่าผมต้องออกมา
อืม ครับ
ออกมาจากจุดจุดนี้ก่อนแล้วค่อยตั้งสติแล้วค่อยว่ากันใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ เอ่อการเห็นสิ่งนี้เห็นสิ่งนี้นะฮะจะเรียกว่าผีวิญญาณสัมภเวสีแล้วก็ตามแต่ความชัดเจนเนี่ยมันร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ครับ มันร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมก็ ตอนแรกที่ได้ยินเสียงก็เริ่มงัวเงียตื่นแล้วครับ
อืม ครับ อืม
แล้วทีนี้พอเรามองไปที่ประตูห้องน้ำที่มันแง้มอยู่ประมาณครึ่งบานแล้วมัน
ครับ เออ ครับ
สามารถมีคนที่สามารถคลานศอกออกมาได้ครับ
อืมอืม
พอเริ่มเห็นเงาดำๆผมก็เริ่มมองเต็มๆสองตาเลยครับ
ครับ อืมอืม ชัดเจน
พอออกมาเริ่มเห็นเป็นตัวคนผมก็
อืม
แบบว่ากัดฟันแล้วก็เปิดไฟเลยแบบมันเสี้ยววินาทีอะครับมันเหมือนแบบว่า
ครับ
เราเราเคยฟังเรื่องพวกนี้มา
อืมอืม
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเจอเนี่ย เราต้องรีบเปิด
ครับ
รีบเปิดเปิดเปิดไฟอะครับมันแบบว่าเหมือนแบบว่าเราต้องการความสว่างเพื่อให้เรารู้สึกปลอดภัยอะไรประมาณนี้
อืม ครับ อืม ครับครับอือฮึเอ่องั้นผมไม่ต้องถามต่อมั้งว่าแล้วคิดว่าที่มาที่ไปเพราะดูเหมือนว่าไม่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 ได้มีการสอบถามแน่ๆว่าสิ่งที่เราเจอตรงนั้นคืออะไรจากทางทางทางที่พัก
ไม่ผมไม่ได้ถามเลยครับมันก็จะมีรปภอยู่ผมก็ตอนออกมาก็เอากุญแจให้รปภแล้วก็ออกมาเลยผมไม่ได้ลงไปที่รถเลยครับ
ครับ อืม ครับ อืมก็เลยไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เราเจอมาจากไหนเป็นใครเธอต้องการอะไรนี่ไม่รู้เลย
ไม่ลงไม่ ไม่รู้เลยครับ ใช่ครับตอนแรกที่ผมโทรมาฝากเรื่องไว้อะครับ
เออเออ ครับ ครับ
ผมตั้งใจว่าผมจะฝากเรื่องนี้เอาไว้ให้พี่ป๋องฟังก่อน
อืม
แล้วก็สักวันหนึ่งผมมีโอกาสไปที่นี่อีกครั้งหนึ่งซึ่งผมมีแผนว่าผมจะกลับไป
ครับ อืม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 
แล้วผมจะโทรมาเล่าเรื่องนี้ให้พี่ป๋องฟังอะครับ
ครับ อืมคราวนี้ถ้าสมมติว่ากลับไปจริงสมมตินะฮะกลับไปจริงจะ request เอ่อห้องห้องเดิมไหมครับ
ผมอยากจะไปห้องห้องเดิมครับ
อืมอืมนะฮะถ้าไปห้องเดิมอ่ากลับไปกับแฟนเราไหมหรือว่าครั้งนี้เราจะไปคนเดียว
ก็ว่าจะหาเพื่อนไปหน่อยนึงสักสองคนอะไรประมาณนี้เพื่อให้เพื่อนไปอยู่อีกห้องนึงแล้วเราก็อยู่กับแฟนเรา
อืม ครับ อ่า อืมอืมอืม
แต่ว่าแฟนผมอ่ะเขาจะรู้ว่าห้องนี้โดนมา
ครับ อ่า
เขาอาจจะไม่กล้านอนกับผม
ครับครับ
แต่คือผมอาจจะไปให้เขานอนอยู่อีกห้องนึงแล้วผมก็มาห้องห้องห้องเนี้ยเพื่อมาเล่าเรื่องนี้ให้กับพี่ป๋องฟังอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้
อืมอืม ครับ อ่า ครับ จำจำห้องได้ไหมฮะว่ามันคือห้องไหนชั้นไหนยังไงครับ
จำได้ติดตาเลยครับ
คือห้อง
อ่าผมไม่แน่ใจนะครับพอเข้าไปถึงปุ๊บเนี่ย
อืม
มันเป็นห้องที่สองครับ
อืม ห้องที่สอง
ห้อง ห้องเดี่ยวนะครับเป็นรีสอร์ทเดี่ยวห้องที่สองถัดไปจากห้องเนี้ย
อืมอืมอืมครับอืม ครับ
ก็จะเป็นห้องเดี่ยวอีกสองห้องแล้วก็จะเป็น
อ่า
อ่ารีสอร์ทเป็นบ้านพักหลังใหญ่สำหรับนอนได้สี่ห้าคนอีกสองสองหลังอยู่ข้างๆกัน
ครับ อืม ครับ คราวนี้มันอยู่ที่ดวงด้วยว่าถ้าเราไปครั้งครั้งหน้าเราจะได้ห้องนี้ไหมถ้าบังเอิญไปแล้วมันว่างเราก็ได้ก็ได้ถูกไหมครับแต่เกิดมันไปแล้วบังเอิญห้องมันมีคนคนคนพักอยู่เราก็ไม่ไม่ไม่ได้กลับไปห้องเดิม
ครับ อยากจะกลับไปอีกครั้งครับ
อืม อยากลองดู
อยากลองครับชอบ
ว่าจะเจอว่าจะเจออีกไหม
ได้ครับ
อ๋อเอาเอาลองดูถ้าสมมติว่าไปแล้วนะแล้วได้ผลยังไงเจอไม่เจอยังไงบอกพี่หน่อยก็แล้วกัน
ครับ ได้ครับ
นะโอเคขอบคุณมากพักนะครับเรื่องที่บอกว่าต้องรีบย้ายออกนะขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ได้ขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณครับ